สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คเหรียญตัวเปล่านะครับผมหรือว่าเหรียญที่ปั๊มบ่ติดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับผม จะบ่มีขอบเฟืองพร้อมนะครับผม วิธีเช็คง่ายๆก็คือ เฮานำเหรียญปกติมาเปรียบเทียบเลยนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญ1บาทนะครับ เราก็ใส่เหรียญ1บาทปัจจุบันในการเปรียบเทียบเลยนะครับ โดยการวัดขนาดของเหรียญนะครับ ว่าความ กว้างของเหรียญนะซ้ำกันบ่คือลักษณะนี้ก็คือ ซ้ำกันนะครับ ทั้งขอบเหรียญแล้วก็ เหรียญนะครับผมซ้ำกันนะครับมันมีหล่นออกมาเลย นี่นะครับผม เมื่อเช็คได้แล้วเราก็มาเบิ่งว่าเป็นเหรียญพระเศียรเล็กหรือว่าพระเศียรใหญ่นะครับผม ถ้าเกิดเหรียญ พระเศียรใหญ่แม่เหล็กจะดูดติดนะครับเอาเช็คยังไงครับก็มาวางทับเลยครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับเคยเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ ถ้าเกิดเป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับผม พระเศียรเล็กแม่เหล็กจะดูดบ่ติดนะครับ แม่เหล็กจะดูดบ่ติดนะครับ แม่เหล็กดูดบ่ติด เมื่อเขาได้นั้นมาปุ๊บ เขาหูแล้วเขาก็ลองเอาเหรียญตัวเปล่าของเขามาเช็คเบิ่งนะครับ ว่าแม่เหล็กดูดติดบ่ เขาก็วางลงปั๊บ แม่เหล็กดูดบ่ติดนะครับผม ก็ ในเมื่อแม่เหล็กดูดบ่ติดเขาก็หูเลยว่าเป็นเหรียญของพระเศียรเล็กนะครับผม ลำดับต่อไปเขาก็เช็คจากน้ำหนักนะครับผม ถ้าเกิดเป็นเหรียญของตัว พระเศียรใหญ่นะครับผม ถ้าเป็นของพระเศียรใหญ่นี้ ปกติแล้วพระเศียรใหญ่เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่3กรัมนะครับผม พระเศียรใหญ่หนัก3กรัมนะครับ เหรียญนี้3กรัมนะครับถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ ถ้าเป็นพระเศียรเล็กนี่น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับเหรียญนี้ 3.4 กรัมนะครับ นี่ครับผม 3.4 กรัม เราก็ต้องเอาเหรียญตัวเปล่าของเราที่ได้มานะมาเช็คเบิ่งว่าในน้ำหนัก 3.4 กรัมบ่นะครับผม 3.4 กรัมนะครับผม นี่นะครับ ก็สรุปแล้วเหรียญตัวเปล่าตัวนี้เป็นเหรียญแท้นะครับสังเกตแล้วก็เช็คง่ายๆเลยนะครับ แค่เป็นเหรียญลักษณะนี้นะครับผม ราคารับซื้อกันอยู่ที่เหรียญละ100 บาทนะครับผม หาง่ายอยู่นะครับเหมือนว่าหายากผมก็มีหลายเหรียญอยู่ นี่นะครับผมที่เป็นเหรียญตัวเปล่า3เหรียญ4เหรียญ นี่นะครับ ที่เป็นเหรียญตัวเปล่า เช็คน้ำหนักมึงก็ได้ครับผม น้ำหนักจะซ้ำกันเบิดนะครับ 3.4 3.4 นะครับ 3.4 นะครับผม 3.4 นะครับ นี่นะครับผมน้ำหนักก็จะซ้ำกันเบิดเลยนะครับผม ก็เป็นเหรียญตัวเปล่าจะบ่มีขอบเฟืองนะครับ หน้าหลังก็จะบ่ได้มีการปรับ นี่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เบิ่งคลิปผมจะจบแล้วก็กดติดตามมื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ